การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ 2565 ยินดีต้อนรับนายสมานบุญจนะ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 ประธานกรรมการ ยินดีต้อนรับนายฉลองชัยสุดดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำบอน กรรมการ ยินดีต้อนรับนายชาตินรงค์ชัยทองศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงกลาง กรรมการ โรงเรียนอนุบาลวังสามหมอ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ผู้รับการประเมิน นายประภาสจิตธรรมมา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลวังสามหมอ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 โรงเรียนอนุบาลวังสามหมอจัดการศึกษา 2 ระดับคือ ระดับประถมวัยและระดับประถมศึกษา ระดับประถมวัยเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นอนุบาลปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 170 คน ระดับประถมศึกษาเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 739 คน ปัจจุบันโรงเรียนอนุบาลวังสามหมอมีนักเรียนทั้งหมด 909 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 44 คน รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ของนายประภาสจิตธรรมมา ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวังสามหมอ ประจำปีงบประมาณ 2565 ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำวิชาแนะแนว ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-5 จำนวน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพของโรงเรียน จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครูจำนวน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ด้านการบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ขับเคลื่อนการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา ประชุมวางแผนกำหนดนโยบาย และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี จัดประชุมคณะกรรมการบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ เพื่อวิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการของชุมชนและสถานศึกษา เพื่อพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้เป็นปัจจุบัน ให้ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ สนับสนุนและส่งเสริมให้ครูจัดทำหน่วยการเรียนรู้ Active Learning ออกนิเทศติดตามการจัดห้องเรียน การจัดบรรยากาศในชั้นเรียน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครู และการตอบสนองทางการเรียนรู้ของผู้เรียน ส่งเสริมและสนับสนุนให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ โดยการเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ เข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดหาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูผู้สอนจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา นายประภาส จิตธรรมา ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวังสามหมอ บริหารงานตามโครงสร้างการบริหารงานโรงเรียน4ฝ่าย โดยมีนางสาวกฤติยาคำเพชร และนายเอกชัยแว่นพิมาย รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวังสามหมอ ช่วยขับเคลื่อนการดำเนินงาน การบริหารจัดการศึกษา ขับเคลื่อนระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้รูปแบบ 954 มิติใหม่วิถีพอเพียง โดยส่งเสริมและสนับสนุนการมอบทุนการศึกษา ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูประจำชั้นออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบทุกคน จัดประชุมผู้ปกครองนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพื่อสร้างเครือข่ายผู้ปกครองในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนร่วมกัน ส่งเสริมให้ครูและนักเรียนดำเนินงานสภานักเรียนอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ขับเคลื่อนการดำเนินงานครูที่ปรึกษา โดยส่งเสริมให้ครูที่ปรึกษา และครูประจำชั้นจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน ดำเนินการประเมิน SDQ ของผู้เรียน ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อให้คำปรึกษา ให้การช่วยเหลือ และให้การส่งเสริมผู้เรียนตามศักยภาพ ด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนอนุบาลวังสามหมอมีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรอย่างต่อเนื่องและเป็นปัจจุบัน บริหารจัดการศึกษาโดยใช้รูปแบบ 6H5G ความพอเพียงต้านทุจริตสู่โรงเรียนคุณภาพ ได้พัฒนารูปแบบการบริหารจัดการศึกษาปฐมวัย เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการเด็กปฐมวัย โดยใช้รูปแบบ 6H5G+ สู่ความยั่งยืน ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย สร้างเครือข่ายคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนอนุบาลวังสามหมอ สร้างเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน นอกจากนี้โรงเรียนอนุบาลวังสามหมอยังให้บริการอาคารสถานที่ในการจัดสอบทั้งในระบบและนอกระบบ ให้บริการสถานที่ในการจัดกิจกรรมของโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายวังสามหมอ1ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐในการรณรงค์ต้านยาเสพติด ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้พัฒนาตนเองและวิชาชีพดังนี้ ได้รับรางวัลโครงงานสุขภาพนักเรียนด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมระดับเขตสุขภาพจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข เป็นผู้มีผลงานระดับดีมาก การคัดเลือกรูปแบบแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศในการพัฒนาเด็กประถมวัยระดับจังหวัด เป็นวิทยากรอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ Active Learning กลุ่มเครือข่ายโรงเรียนวังสามหมอ1เป็นวิทยากรการอบรมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเตรียมการประเมินตามข้อตกลงในการพัฒนางานโดยสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอวังสามหมอ เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตามข้อตกลงในการพัฒนางาน เข้าร่วมการเสวนาและนิเทศติดตามการดำเนินงานลูกเสือในสถานศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2ได้รับเกียรติบัตรจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเพื่อแสดงว่าเป็นผู้ขับเคลื่อนการดำเนินงานโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพได้เป็นผลสำเร็จ เข้าร่วมฟังบรรยายพิเศษในหัวข้อแนวทางการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษาสำหรับผู้บริหาร เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการการขับเคลื่อน 6 มิติคุณภาพสู่การปฏิบัติทบทวนการจัดกิจกรรม High Scope และ PLC ระดับประถมวัยจากการนำความรู้ความสามารถในการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียนส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลดังนี้ เด็กหญิงอัยดาคำบอนได้รับรางวัลเพนเทลอวอร์ดและเด็กหญิงวลิศลาสำริดได้รับรางวัลบรอนอวอร์ดงานศิลปะเด็กนานาชาติครั้งที่ 52 จากประเทศญี่ปุ่นเด็กหญิงเมธาพรเหล่าพิเดชได้รับรางวัลโครงงานสุขภาพนักเรียนด้านอนามัยและสิ่งแวดล้อมระดับเขตสุขภาพจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข เด็กหญิงวรัญญาบุญพา เด็กหญิงณัฐพรลาสะอาด และเด็กหญิงเปรมวดีมุงเคน เป็นผู้สอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนนในความสามารถด้านภาษาไทย เด็กหญิงชยานินเครือเนตร เป็นผู้สอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนนในความสามารถด้านคณิตศาสตร์ จากการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ระดับประถมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2564 เด็กชายพีรณัฐ จัตกุลได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันวาดภาพความคิดริเริ่มสร้างสรรค์จินตนาการทางวิทยาศาสตร์ระดับประถมศึกษา เด็กหญิงวริศราสำริดได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันวาดภาพความคิดริเริ่มสร้างสรรค์จินตนาการทางวิทยาศาสตร์ระดับประถมศึกษา เด็กหญิงทันพิชาโคชเสนีได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ประเภทการแข่งขันการประกวดวาดภาพการ์ตูนทางวิทยาศาสตร์ระดับประถมศึกษาเนื่องในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติส่วนภูมิภาคครั้งที่ 38 ประจำปี 2565 เด็กหญิงวริศราสำริดได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดวาดภาพระบายสี ระดับประถมศึกษาตอนปลายปีที่ 4-6 งานวันประมงน้อมเกล้าครั้งที่ 32 จากกรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ข้าราชการครูได้รับรางวัลดังนี้ นางมณีวรรณจิตธรรมาได้รับรางวัลโครงงานสุขภาพนักเรียนด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมระดับเขตสุขภาพจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ว่าที่ร้อยตรีหญิง Pimpa Prompitak ได้รับรางวัลโครงงานสุขภาพนักเรียนด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมระดับเขตสุขภาพจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ว่าที่ร้อยตรีหญิง Pimpa Prompitak ได้รับรางวัลบุคคลแห่งการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการประจำปี 2565 นายกษมาสาเกตได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เหรียญทองครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับประถมศึกษากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ด้านบริหารจัดการโอเบกอวอร์ดครั้งที่ 11 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นางสาวจารุพิชแจกกระโทกได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2และเป็นผู้มีผลงานระดับดีเยี่ยมการคัดเลือกรูปแบบแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศในการพัฒนาเด็กประถมวัยระดับจังหวัดนางสาวมณีรัตน์แสงเพชรเป็นผู้มีผลงานระดับดีมากการคัดเลือกรูปแบบแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศในการพัฒนาเด็กประถมวัยระดับจังหวัดนางสาวดวงใจรุ่งแสงได้รับรางวัลระดับดีมากประเภทครูผู้มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศครูผู้สร้างและพัฒนาสื่อเทคโนโลยีและนายกษมาสาเกตได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยมประเภทครูผู้มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศครูผู้ใช้สื่อเทคโนโลยีระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปี 2564 โรงเรียนได้รับรางวัลดังนี้ โรงเรียนอนุบาลวังสามหมอได้รับการประเมินผลการปฏิบัติงานลำดับที่ 1 ระดับดีมากทางด้านการเงินการบัญชีและการใช้จ่ายเงินทุกประเภทประจำปีงบประมาณ 2565 กระทรวงสาธารณสุขได้มอบเกียรติบัตรให้โรงเรียนอนุบาลวังสามหมอเพื่อแสดงว่าได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพประจำปี 2565 ถึงปี 2568 โรงเรียนอนุบาลวังสามหมอได้รับโล่รางวัลโครงงานสุขภาพนักเรียนด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมระดับเขตสุขภาพจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขประจำปี 2565 โรงเรียนอนุบาลวังสามหมอได้รับเกียรติบัตรจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 เป็นโรงเรียนที่ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาใช้ระบบสำรวจวัดแววความสามารถพิเศษด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ประจำปี 2565 ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษาประเด็นท้าทายที่ 1 การพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามรูปแบบ 6H5G ความพอเพียงต้านทุจริตสู่โรงเรียนคุณภาพเพื่อการประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ประจำปีการศึกษา 2564 สภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลวังสามหมอจัดการศึกษาบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีความรอบรู้ด้านส่งเสริมสุขภาพในโรงเรียน ก้าวสู่ความเป็นเลิศด้านทักษะวิชาการ โดยใช้แหล่งเรียนรู้และเทคโนโลยีสู่ความยั่งยืน ภายใต้รูปแบบพัฒนา 6H5G ความพอเพียงต้านทุจริตสู่โรงเรียนคุณภาพ การดำเนินงาน 1. ศึกษาสภาพปัจจุบันด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2. ศึกษาเกณฑ์การประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทาน 3. ศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากโรงเรียนต้นแบบสถานศึกษาพระราชทาน 4. ขับเคลื่อนการประเมินโดยใช้รูปแบบร่วมพัฒนา 6H5G ความพอเพียงต้านทุจริตสู่โรงเรียนคุณภาพ 5. นิเทศติดตามการดำเนินงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง 6. ประเมินผลการดำเนินงานโดยใช้รูปแบบร่วมพัฒนา 6H5G ความพอเพียงต้านทุจริตสู่โรงเรียนคุณภาพ ผลลัพธ์เชิงปริมาณ ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ โรงเรียนอนุบาลวังสามหมอผ่านการประเมินและได้รับรางวัลชมเชยสถานศึกษารางวัลพระราชทาน ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปีการศึกษา 2564 ประเด็นท้าทายที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการศึกษาประถมวัย เพื่อให้เด็กได้รับการพัฒนาด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม สติปัญญา ด้านตัวตน และทักษะทางสมองเต็มตามศักยภาพ สภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลวังสามหมอ ขับเคลื่อนการดำเนินงานสนองนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 โดยการต่อยอดการบริหารจัดการศึกษาตามรูปแบบพัฒนา 6H5G ความพอเพียงต้านทุจริตสู่โรงเรียนคุณภาพ สู่การพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการศึกษาประถมวัย เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการเด็กประถมวัย โดยใช้รูปแบบ 6H5G+ สู่ความยั่งยืน การดำเนินงาน 1. ศึกษาสภาพปัจจุบันและสภาพที่พึงประสงค์การบริหารจัดการศึกษาประถมวัย 2. ศึกษาหลักสูตรการศึกษาประถมวัยพุทธศักราช 2560 3. ใช้รูปแบบการเสริมสร้างพัฒนาการเด็กประถมวัย ตามรูปแบบ 6H5G+ สู่ความยั่งยืน ในการขับเคลื่อนพัฒนาการเด็กให้มีความพร้อมสำหรับการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ครูปฐมวัยทุกคนจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือร่วมกับท่านผู้บริหารสถานศึกษา ด้านการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามแนวคิดไฮสโคป 4. นิเทศติดตามการดำเนินงานด้านการจัดประสบการณ์ของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง 5. ประเมินผลการใช้รูปแบบการเสริมสร้างพัฒนาการเด็กประถมวัย โดยใช้รูปแบบ 6H5G+ สู่ความยั่งยืน 6. ขับเคลื่อนการพัฒนาเด็กให้มีความพร้อมสำหรับการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ผลลัพธ์เชิงปริมาณ โรงเรียนอนุบาลวังสามหมอได้รูปแบบการเสริมสร้างพัฒนาการเด็กประถมวัย โดยใช้รูปแบบ 6H5G+ สู่ความยั่งยืน ครูและบุคลากรทางการศึกษาประถมวัยทุกคน มีความรู้ความสามารถในการจัดประสบการณ์เด็กประถมวัย ด้วยกระบวนการเรียนรู้ Active Learning โดยใช้การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามแนวคิด High Scope ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ เด็กได้รับการพัฒนาด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม สติปัญญา ด้านตัวตน และทักษะทางสมองเต็มตามศักยภาพ เด็กได้รับการพัฒนาจนเกิดคุณภาพ 6H ดังนี้ H1 Head เด็กได้รับการพัฒนาสมอง H2 Heart เด็กได้รับการพัฒนาจิตใจ H3 Hand เด็กได้รับการพัฒนาทักษะปฏิบัติ H4 Health เด็กได้รับการพัฒนาสุขภาพ H5 Happy เด็กได้รับการพัฒนาความสุขทั้งกายใจ H6 Harmony เด็กได้รับการพัฒนาความสามัคคี นางสาวจารุพิช แจกกระโทก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2และเป็นผู้มีผลงานระดับดีเยี่ยม การคัดเลือกรูปแบบแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศระดับจังหวัด ประเภทการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ระดับประถมวัย นางสาวมณีรัตน์แสงเพชร เป็นผู้มีผลงานระดับดีมาก การคัดเลือกรูปแบบแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศระดับจังหวัด ประเภทการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ระดับประถมวัย นายประภาสจิตธรรมา ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวังสามหมอ เป็นผู้มีผลงานระดับดีมาก การคัดเลือกรูปแบบแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศระดับจังหวัด ด้านการบริหารจัดการศึกษาระดับประถมวัยสำหรับผู้บริหาร